สวัสดีค่ะ แอดหวานมาต่อตอนที่ 10 นะคะ ของซีรีส์เรื่องราชันเทพบรรพกาลค่ะ God of Lost Fantasy ฉินเหวินเทียนนะคะ เอาชนะโอเฟิงได้ โอเฟิงโกรธมากจึงจะลอบทำร้ายฉินเหวินเทียนจากทางด้านหลัง แต่ม่อชิงเฉิงเข้ามาขวางโอเฟิงไว้ทำให้ถูกโอเฟิงทำร้ายนะคะ จนม่อชิงเฉิงสลบไป ฉินเหวินเทียนรีบเข้าไปรับร่างของม่อชิงเฉิงไว้นะคะ โอเฟิงก็พุ่งอาวุธเข้าแทงหลังค่ะ เข้าแทงหลังของฉินเหวินเทียน ออกแรงแทงเท่าไหร่ก็แทงไม่เข้านะคะ นี้หินพลังวิญญาณดวงดาวในร่างของฉินเหวินเทียนเนี่ยก็ถูกโอเฟิงกระตุ้นพลังงานออกมา ก็กระตุ้นพลังออกมาค่ะ พลังก็ระเบิดนะคะ ตูมเข้าใส่โอเฟิงนะคะ จนโอเฟิงล้มลงไปนอนค่ะ ขาดใจตายไปเลยนะคะ ฉินเหวินเทียนก็ไม่สนใจโอเฟิงค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงม่อชิงเฉิงนะคะ ต้องรีบนำม่อชิงเฉิงไปให้อาจารย์ม่อซางดูอาการ นี่อาจารย์ม่อซางค่ะ ก็บอกฉินเหวินเทียนว่าอาการของม่อชิงเฉิงไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะคะ พักผ่อนอีกสักหน่อยก็สบายดีแล้วนี่อาจารย์ม่อซางก็บอกให้ฉินเหวินเทียนกับศิษย์คนอื่นออกไปได้ ฉินเหวินเทียนขอให้รั่วหวนนะคะ ช่วยอยู่ดูแลม่อชิงเฉิง เดี๋ยวเขาจะต้องไปจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นบนลานประลองเมื่อสักครู่นะคะ คือต้องไปพบเหล่าผู้อาวุโสของจิวฮวาเหมินเพื่อประเมินเหตุการณ์ว่าจะได้รับโทษจากการที่พลังของเขาสะท้อนกลับไปทำร้ายโอเฟิงไหมนะคะ นี้ภาพก็ตัดมาที่เหล่าผู้อาวุโสของจิวฮวาเหมินค่ะ ที่รอฉินเหวินเทียนอยู่ที่ห้องโถงนะคะ อาวุโสเจียงผู้ดูแลกลุ่มม้าศึกสวรรค์นะเริ่มพูดก่อนเลยว่าฉินเหวินเทียนนะทำร้ายศิษย์ ของเขานะคะ บาดเจ็บสาหัสให้อภัยไม่ได้ ฉินเหวินเทียนก็พูดขึ้นว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ผู้อาวุโสเจียงก็พยายามให้ผู้อาวุโสเซียนโซนะคะ ตัดสินให้ฉินเหวินเทียนผิด แต่ผู้อาวุโส เชียนโซท่านก็พูดว่า จะตัดสินว่าฉินเหวินเทียนผิดไม่ได้ ฉินเหวินเทียนไม่ผิด เพราะว่าเหตุการณ์ชัดเจน มีเพียงโอเฟิงเท่านั้นที่ทำผิดก่อน ลอบทำร้ายคนอื่นทั้งๆที่ตัดสินแพ้ชนะกันไปแล้ว และยังทำร้ายเพื่อนร่วมสำนักจนได้รับบาดเจ็บ ท่านประธานผู้อาวุโสเลยตัดสินใจให้ฉินเหวินเทียนนะคะ เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีความผิดแล้วก็ให้กลับไปได้นะคะ ผู้อาวุโสเจียงก็โกรธมากค่ะ กำมือแน่นเลยนะคะ ฉินเหวินเทียนไปหาม่อชิงเฉิงทันทีค่ะ แล้วก็ขอให้ศิษย์พี่รั่วหวนนะคะ กลับไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวข้าดูแลชิงเฉิงเอง ตัดภาพตัดไปทางด้านเย่อู่ชวีนะคะ เย่อู่ชวีตัวโกงที่อยู่กับไปฉิวชวีนะคะ ก็พูดขึ้นว่าแค่โอเฟิงไม่ชนะการประลองเท่านั้น ทำไมเจ้าไปชิวชวีใบหน้าถึงดูผิดหวังขนาดนี้ ไปชิวชวีก็พูดขึ้นว่าไม่มีใครที่ดูไม่ออกว่าโอเฟิงผิดปกติ ยังไม่รวมการลอบเข้าไปทำร้ายเมื่อสักครู่นี้อีก เขาไม่ใช่คู่แข่งของฉินเหวินเทียนอยู่แล้ว ทำไมต้องลอบทำร้ายคนอื่น นี่ถ้าไม่ใช่ม่อชิงเฉิง เอาร่างเข้ามาขวางไว้ นี่ก็เป็นการแสดงที่เจ้าเย่อู่ชวีเตรียมไว้ให้ข้าดูใช่ไหม เย่อู่ชวีถามไปฉิวชวีว่านี่เจ้ากลัวว่าฉินเหวินเทียนจะได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ไปชิวชวีก็พูดขึ้นว่าข้าเกรงว่าโอเฟิงจะบอกความจริง แล้วจะเกิดเรื่องเดือดร้อนมาถึงท่าน คือ ทุกท่านจำได้ไหมคะว่าไอ้คนเนี้ยไอ้เย่อู่ชวีมันเอายาไปให้ไงยาไปให้โอเฉินแล้วโอเฉินก็ให้น้องชายให้โอเฟิงกินนะคะ ที่เป็นยาเพิ่มพลัง แบบสุดๆขั้นสุดในเวลาที่ประลองอะค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เย่อู่ชวีก็ไปเยี่ยมศิษย์พี่ใหญ่ค่ะ ศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักราชบัณฑิตสถานนะคะ แต่ว่าศิษย์พี่ใหญ่เนี่ยปีกวิเวกมาสร้างบ้านอยู่ในป่านะคะ วิเวกอยู่คนเดียว นี้เย่อู่ชวีก็เล่าให้ศิษย์พี่ใหญ่ฟังว่าตอนเนี้ยฮ่องเต้ป่วยหมดสติไปนานมากแล้ว แล้วตอนนี้อุปราชนะคะ อี้เหิงคุมอำนาจอยู่ในวัง แล้วก็มีตระกูลเย่สนับสนุน รวมทั้งไปชิงชงจากตระกูลไปนะคะ ก็ได้เป็นใหญ่ในสภาท้องพระโรงด้วย ด้วยความช่วยเหลือของตระกูลเย่ ตอนนี้ในฐานะที่ท่านมีตำแหน่งเป็นองค์ชายคนโตของฮ่องเต้อี้ ท่านไม่มีสิ่งใดที่จะต้องปกปิดนะคะ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ท่านอย่าอยู่ที่นี่อีกเลย ตอนนี้อี้เทียนเจียว อี้เทียนเจียวคือลูกของอุปราชอี้เหิงนะคะ กำลังเป็นที่ชื่นชอบนะ ศิษย์พี่ใหญ่ของเย่อู่ชวีจึงพูดขึ้นว่า เขาไม่ต้องการไปอยู่จุดนั้น คือเขาไม่ต้องการที่จะขึ้นครองราชย์นะคะ ข้าต้องการจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างสงบ เย่อู่ชวีก็โกรธที่ศิษย์พี่ใหญ่ไม่คล้อยตามเขานะคะ แล้วก็เย่อู่ชวีก็เลยกลับไปค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพตัดมาที่ฟานเลอร์นะคะ ฝึกค่ายกลเวท5เต๋านะคะ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จ นี่ฟานเลอร์ก็นั่งค่ะ นึกถึงเหตุการณ์ที่ลานประลองนะคะ ที่ฉินเหวินเทียนเกือบถูกลอบทำร้าย แล้วก็เหตุการณ์ในฝันที่ป่าเมืองหลินนะคะ ที่ตัวเองฝันว่าตัวเองถูกฆ่าตาย แล้วก็ยังทำให้ฉินเหวินเทียน แล้วก็อีอู้เหวยตายไปด้วยนะคะ ฟานเลอร์ก็จึงพยายามฝึกวิชาต่ออีกค่ะทันใดนั้นศิษย์พี่รั่วหวนก็มานะคะ แล้วก็ถามฟานเลอร์ว่ากำลังฝึกวิชาค่ายกลเวทเต๋าอยู่หรอ วิชานี้ท่านแม่ของข้าเป็นคนคิดขึ้นมาเอง แต่โชคไม่ดีที่วิชานี้ไม่เหมาะกับข้า ฟานเลอก็รีบบอกกับรั่วหวนว่าข้าจะตั้งใจฝึกฝนวิชานี้อย่างหนัก ศิษย์พี่รั่วหวนจึงบอกกับฟานเลอว่าเจ้ามาฝึกตนที่ป่าด้านนอกมักจะไม่สำเร็จ ต้องไปฝึกที่ป่ารัตติกาลโน่นนะ ฟานเลอก็เลยตกลงนะคะ ก็เข้าไปยังป่ารัตติกาลกัน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฉินเหวินเทียนค่ะ ฉินเหวินเทียนต้มยามาให้ม่อชิงเฉิงในห้องนะคะ ม่อชิงเฉิงตื่นแล้ว ฉินเหวินเทียนก็ต้องการจะป้อนยาให้ม่อชิงเฉิงค่ะ แต่ว่าม่อชิงเฉิงก็เขินนะคะ แล้วก็บอกกับฉินเหวินเทียนว่าข้าทานยาเองได้นะคะ และต่อให้ฉินเหวินเทียนเนี่ยไปที่ตลาดมืดค่ะ และขอให้ฉินเหวินเทียนไปที่ตลาดมืดด้วยกันนะคะ หลังจากนางหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะคะ ข้าอยากไปมากเลย ท่านพ่อข้าไม่เคยอนุญาตให้ข้าไปที่ตลาดมืดเลยนะคะ ฉินเหวินเทียนก็รับปากม่อชิงเฉิง ต่อมาค่ะทางด้านผู้อาวุโสเจียงนะคะ ได้พบกับโอเฉินค่ะ แล้วก็คุยกันประมาณว่าโกรธฉินเหวินเทียนที่ทำร้ายโอเฟิงนะคะ นี้โอเฉินก็บอกค่ะต้องไปแก้แค้นฉินเหวินเทียนแน่นอน อาจารย์เจียงก็สั่งให้โอเฉินระวังตัว แล้วก็ให้ใช้กลอุบายนะคะ ให้ใช้กลอุบายตอนแก้แค้นฉินเหวินเทียน อย่าใช้ทางตรง จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไปชิงค่ะไปชิงก็ถามฉินเหวินเทียนว่าท่านชนะการประลองไหมนะคะ ทำไมถึงดูไม่สดใสเลย ฉินเหวินเทียนก็บอกไปชิงว่าชนะสิ แต่ไม่มีความสุขเพราะม่อชิงเฉิงได้รับบาดเจ็บเพื่อช่วยข้า ไปชิงก็รู้สึกเสียใจนะคะ ที่ฉินเหวินเทียนไม่มีไปชิงอยู่ในหัวใจเลยนะคะ มีแต่ม่อชิงเฉิงเท่านั้น วันต่อมาค่ะไอ้ปีศาจหมาป่านะคะ เห็นม่อชิงเฉิงค่ะ ก็รู้สึกว่าม่อชิงเฉิงเนี่ยคล้ายกับคนในรูปภาพเขียนที่มันขโมยไปมากเลยนะคะ มันเลยเดาว่าม่อชิงเฉิงเป็นลูกสาวของฮ่องเต้มารรัตติกาลแน่เลย นี้ปีศาจหมาป่าก็จึงรีบสั่งให้คนไปจิวฮวาเหมินนะคะ เพื่อฆ่าม่อชิงเฉิงให้ตายซะ นางไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ปีศาจหมาป่าค่ะ ก็นำรูปของหญิงสาวที่ได้จากตระกูลม่อมานะคะ ให้ฮ่องเต้ปีศาจรัตติกาลดู ฮ่องเต้มารรัตติกาลเนี่ยก็จำได้นะคะ ว่ารูปนั้นน่ะคือรูปภรรยาของเขาค่ะ ชื่อพยางค์สั้นๆคำเดียวว่าหวงนะคะ โอ้หวงนั่นเองนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ท้องพระโรงในวังค่ะ อุปราชอี้เหิงนะคะ พยายามแสดงให้ฉินฮาว ฉินฮาวคือท่านปู่ของฉินเหวินเทียนนะคะ เชื่อว่าเขาคิดว่าตระกูลฉินบริสุทธิ์จริงๆ แต่ตระกูลฉินน่ะเป็นผู้มีหน้าที่ที่ต้องดูแลกำแพงนะคะ มาช้านานแล้ว อุปราชจึงออกคำสั่งให้ หน่วยหลงเซียนเหวยนะคะ ไปช่วยทำงานร่วมกันกับตระกูลฉินในการซ่อมแซมกำแพงเมืองนะคะ ก็คือทำเป็นส่งคนไปช่วยนั่นแหละ ทีนี้ฉินห้าวนะคะ ท่านปู่ของฉินเหวินเทียน แล้วก็ฉินเฉวียน ท่านพ่อบุญธรรมของฉินเหวินเทียนนะก็รู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ ตระกูลเย่เนี่ยอำมาตย์เย่ม่อและตระกูลไปเนี่ยร่วมมือกับอุปราช นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ